ราคาน้ำมันอีก การเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้นะฮะแน่นอนฮะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อก็จะพุ่งสูงขึ้นตามมาอีกลำดับหนึ่ง นะครับสถานการณ์โดยภาพรวมต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบ นะครับเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในขณะที่ความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกา นะครับระหว่างเดโมแครตนะฮะและ ทางริพับลิกันที่นำโดยทรัมป์และก็นำโดยโจไบเดนกำลังคุกรุ่นเลยทีเดียวยิ่งสู้แบบนี้สหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองนะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกำลังเป็นประเด็นสำคัญทั้งความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาจีน และก็รัสเซียที่กลายเป็นสงครามในยูเครน ซ้ำเติมกันชัดๆฮะปรากฏว่ามหาอำนาจนะครับน้ำมันเมินเสียงวอนของสหรัฐอเมริกา นะครับปรับลดกำลังการผลิตอีก1ล้าน บาร์เรลนะครับมหาอำนาจด้านน้ำมันนำโดยซาอุดิอาระเบียสร้างความประหลาดใจด้วยการแถลงปรับลดกำลังการผลิตอีกประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวัน เรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ระมัดระวังไว้ก่อน หลังมีเป้าหมาย สร้างเสถียรภาพแก่ตลาดนะครับการปรับกำลังลดครั้งนี้ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากกรณีที่รัสเซียตัดสินใจขยาย ขอบเขตนะครับการลดกำลังการผลิตอีก 500,000 บาร์เรลมีขึ้นแม้มีเสียงเรียกร้องจากสหรัฐอเมริกาก็ขอให้ เพิ่มกำลังการผลิตท่ามกลางความกังวลว่ามันอาจจะ เสี่ยงโหมกระพืออัตราเงินเฟ้อและก่อเกิดแรงกดดันนะฮะที่ปรับขึ้นนะอัตราดอกเบี้ยในขณะที่ ซอแวล นะครับสมาชิกนาโต้ก็ปรากฏว่าเจองานยากนะครับ หนุนยูเครนหลังเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาคาดสหรัฐอเมริกาอาจจะบ่ายหน้าสู่อินโดแปซิฟิก บรรดาสมาชิกยุโรปขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ อาจจะต้องเผชิญกับงานยากลำบากในการสนับสนุนยูเครนสู้รบในรัสเซีย ในช่วงศึกนะครับเลือกตั้ง สหรัฐปี 2014 จากเสียงเตือนของบอริส อิสพิสโตริอุสนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของเยอรมนีท่ามกลางการคาดหมายว่าการช่วยเหลือของวอชิงตันที่จะมอบแก่ยูเครน มีความเป็นไปได้ว่าจะลดลง โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ว่าจะเป็น เช่นไร นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่า รัสเซียจวกตะวันตก นะครับ โวยวายเกิดเหตุกรณีการจับกุมนักข่าวนะครับตามข้อกล่าวหาในเรื่องของการโจรกรรม กระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนะครับประณามยุโรปโวยวายเกินเหตุต่อการจับกุม ผู้สื่อข่าวสหรัฐอเมริกานะครับ ตามข้อหาการโจรกรรมปฏิเสธข้อเรียกร้องล่าสุดของวอชิงตันที่จะขอให้มีการปล่อยตัวและระบุชะตากรรมของชายคนนี้ จะถูกตัดสินบนศาล นะครับระหว่างรับสายโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยพบเห็นนัก จาก แอนโทนีเคมริงนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะทางเซการอบบอกว่าเกิร์ชโควิด กำลังพยายามรับข้อมูลลับตอนที่ถูกจับกุม <coughs> ในช่วงปลายสัปดาห์ ภายใต้การใช้สถานะผู้สื่อข่าวเพื่ออำพรางตัวเองเขากำลังรวบรวมข้อมูลลับที่เป็นความลับของชาติ กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเผยคำพูดของ ลาฟลอฟนะฮะที่บอกกับเบนกริงฮะที่ถูกจับกุมตัวนะฮะซึ่งมีการจับกุมตัวผู้สื่อข่าวไปหนึ่งรายหลังจากที่ นะฮะเข้าไปทำข่าวในรัสเซียและสื่อต่างๆนะก็ออกแถลงการประณามถึง30ค่ายโดยเฉพาะสื่อของฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่ประธานาธิบดีของอิหร่านลั่น นะครับ ลิยาบคือกฎหมายนะฮะหลัง แม่ลูกชายสาดถูกชายนะฮะสาด โยเกิร์ตใส่เพราะไม่ทำการคลุมผม ประธานาธิบดีเอบราฮิม ไรซีนะครับแห่งอิหร่านบอกว่าการคลุมลิยับสำหรับสตรี ถือว่าเป็นกฎหมาย ภายหลังปรากฏคลิปไวรัลที่สองแม่ลูกถูกชายสาดโยเกิร์ตใส่แถมโดนตำรวจจับเนื่องจากพวกเธอไม่สวมผ้าคลุม เจ้าที่เมืองหนึ่งใกล้ๆกับ มัดฮัตนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิหร่าน ได้ออกหมายจับซึ่งสาดโยเกิร์ตใส่ศีรษะของแม่ลูกตามภาพกล้องวงจรปิดในร้านที่เกิดเหตุขณะที่หญิงทั้งสองก็ถูกจับ ฐานละเมิดแต่งกายนะฮะของมุสลิมถูกดำเนินคดีด้วยนะครับในขณะที่ อาร์เมเนียยันไม่ได้มีการรวบตัวนะครับวลาดาเมียร์ปูตินเปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน ตามหมายจับของ ICC นะครับหลังมอสโกขู่ระวังเศรษฐกิจจะพัง เจ้าที่ระดับสูงของอาร์เมเนียยืนยันไม่มีการจับกุมประธานาธิบดีวลาดามีร์เซเลนสกี้ตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC อย่างแน่นอนแม้ว่าอาร์เมเนียเตรียมจะเข้าเป็นรัฐภาคีของ ICC ซึ่งกฎหมายจับผู้นำรัสเซียเป็น อาชญากรสงครามก็ตาม <coughs> หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับอาร์เมเนียอนุมัติให้ รัฐบาล นำประเทศเข้าร่วมศาล ICC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำเนียบเครมลินได้ออกมาขู่ตอบโต้อาร์เมเนียด้วยผลลัพธ์ที่ร้ายแรง และเริ่มสั่งห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์นมจากประเทศพันธมิตรแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามการบังคับ ใช้หมายจับของ ICC ทำท่าทีว่าจะประสบปัญหาเมื่อล่าสุดเจ้าที่ระดับสูงของอาร์เมเนียออกมายืนยันว่า ตำรวจที่นี่จะไม่ทำการจับกุมปูตินอย่างแน่นอนหากเดินทางมายังกรุงเยเวนนะครับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่พบว่ามีใครมีความผิดในเรื่องใดและไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นในการจับกุมใครนะครับรองประธานรัฐสภาอาร์เมเนียมีการระบุแบบนั้นเขายังบอกอีกด้วยว่าเราได้รับทราบข้อกังวลของทางสหพันธรัฐรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าจะเรียบร้อยกลุ่มทหารรับจ้างนะรัสเซียประกาศใช้แง่ของกฎหมายยึดบักมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าบริษัททหารรับจ้างของรัสเซียกล่าวอ้างว่าสามารถยึดเมืองบักมุดทางภาคตะวันออกของยูเครนในแง่ของกฎหมาย หลังกำลังพลของเขาเข้าควบคุมอาคารนะครับบริหารหลักของเมืองแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน วิดีโอที่โพสต์ลงช่อง Telegram พร้อมกับข้อความระบุว่านะครับพบเห็น ปิโกซินนะครับหลังชูธงชาติรัสเซียเพื่อให้เกียรติแก่ วาเรนนะครับทาสกี้นะครับสกอตเกอร์ชาวรัสเซียซึ่งเสียชีวิตในเหตุระเบิดโจมตีในคาเฟ่แห่งหนึ่งในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่รับมือความอลหม่าน ตำรวจของสหรัฐอเมริกานะครับคุมแน่นคาดทรัมป์จะมอบตัวอย่างเป็นทางการ ตำรวจนิวยอร์กจัดแนวกั้นเหล็กรอบๆอาคารทรัมป์ทาวเวอร์และปิดกั้นถนนสายต่างๆใกล้อาคารศาลอาญาแมนฮัตตัน เตรียมพร้อมรับมือความเป็นไปได้ของการชุมนุมประท้วงก่อนหน้าการเข้ามอบตัว ต่ออัยการของทรัมป์ตามที่มีการคาดหมายซึ่งเขาก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่มีการถูกกล่าวหาในคดีอาญา ในขณะที่หนุ่มคุกเข่า ตากฝนทั้งวันทั้งคืนง้อแฟน นะฮะ ชาวบ้านเห็นใจแต่สาว ไม่เหลียวแล หนุ่มจีนรักคุดนะลงทุนคุกเข่าตากฝนทั้งคืนบริเวณด้านนอกที่ทำงานของแฟนเก่า ร้องขอคืนดีกับเธอแต่สุดท้ายดูท่าจะไร้ค่า แม้ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้คนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีแม้แต่เงาของสาว โผล่ออกมาในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็อึ้งเลยทีเดียวฮะ ชายอินเดียติดเชื้อราจากพืชรายแรกของโลก ชายอินเดียวัย 61 ปีกลายเป็นคนแรกที่ติดเชื้อจากเชื้อราจากพืชนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างของเชื้อโรคพืชที่สามารถติดต่อข้ามสายพันธุ์จนเกิดการป่วยในมนุษย์ได้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเกาหลีใต้ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ระอุ นะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสำคัญก็ปรากฏว่าเกิด ไฟไหม้ทั่วประเทศถึง 30 จุดเจ้าที่เร่งทำการดับเพลิง เจ้าที่ดับเพลิงในเกาหลีใต้เร่งทำการดับเพลิงไฟไหม้ป่าหลายจุดทั่วประเทศโดยจนถึงขณะนี้ยังสามารถควบคุมเพลิงได้ราวครึ่งหนึ่งเท่านั้นขณะที่ รัฐบาลต้องประกาศเตือนประชาชนรับมือสภาวะอากาศที่ปรากฏว่าแห้งแล้งเป็นพิเศษ นะครับพ่ออเมริกันโหดนะครับแทงเมียยับ100 ครั้งก่อนโยนลูก2 ขวบให้จระเข้กิน พ่อชาวอเมริกันก่อเหตุนะฮะ สะเทือนขวัญใช้มีดแทงภรรยากว่า100 ครั้งพร้อมกับเอาลูกชายวัย2 ขวบโยนทิ้งทะเลสาบจนถูกจระเข้นั้นก็กินเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่ราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่ง $5 สหรัฐต่อบาร์เรลหลังโอเปกพลัสประกาศลดกำลังการผลิตนะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งพรวดนะครับ $5 สหรัฐต่อบาร์เรล หลังกลุ่มโอเปกพลัสที่นำโดยซาอุดิอาระเบียและรัสเซียประกาศลดกำลังการผลิตซ้ำเติมสภาวะเงินเฟ้อ นะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับในขณะที่ยูเครนไม่พอใจรัสเซียทำหน้าที่เป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงของ UN รัสเซียดำรงตำแหน่งประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแม้ว่ายูเครนจะเรียกร้องให้ชาติสมาชิกคัดค้านเคลื่อนไหวดังกล่าวแต่ก็ปรากฏว่าไม่เป็นผล นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่น่าสนใจฮะในส่วนของยูเครนตอนนี้ก็ ปรากฏว่าพ่ายแพ้ นะฮะเมืองบักมุดก็โดนยึดไปอีกเมืองหนึ่ง ในขณะที่ท่าทีของอาร์เมเนีย นะฮะที่บอกว่าจะประกาศจับ วลาดาเมียร์ปูตินหลังจาก ICC หรือศาลโลกมีการออกหมายจับวลาดาเมียร์ปูตินนี่เปลี่ยนท่าที หลังจากที่รัสเซียตอบโต้ด้วยการห้ามนำเข้านม นะจากประเทศแห่งนี้เข้าสู่รัสเซียซึ่งแน่นอนฮะจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ทันทีนะครับในขณะที่เหตุการณ์ตอนนี้โดยภาพรวม ในสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าก็มีการเตรียมพร้อมจะรับมือกองหนุนของทรัมป์ที่จะไปทำงานจุมนุมประท้วงฮะ เพื่อต่อต้านการจับกลุ่มทรัมป์ซึ่งเขา มีการกล่าวหาว่าการที่ทรัมป์ถูกดำเนินคดีครั้งนี้เป็นการกลั่นแกล้งและคดีลักษณะดังกล่าวถูกถอน นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยอมความกันก่อนที่มีการเลือกตั้งแล้วแต่ปรากฏว่าในประเด็นนี้ถูกหยิบยกกลับเข้ามาเอาผิดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกรอบ รวมทั้งประเทศกลุ่มตะวันออกกลางทั้งหมดร่วมกันทำการจับมือกัน นะ โดยการเลิก <coughs> ใช้เงินดอลลาร์ สหรัฐในการค้าขายกันโดยใช้เงินสกุลของตนเอง ทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง นะครับอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้นคราวนี้ หนักกว่าเดิมฮะ นะฮะเพิ่มราคาน้ำมันอีก การเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้นะฮะแน่นอนฮะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อก็จะพุ่งสูงขึ้นตามมาอีกลำดับหนึ่ง นะครับสถานการณ์โดยภาพรวมต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบ นะครับเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในขณะที่ความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกา นะครับระหว่างเดโมแครตนะฮะและ ทางริพับลิกันที่นำโดยทรัมป์และก็นำโดยโจไบเดนกำลังคุกรุ่นเลยทีเดียวยิ่งสู้แบบนี้สหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ